สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินเล่นกันใน เมืองแมวนะครับ ในเกม Roo เรามาสุ่มดวงกันเล่นๆหน่อยนะครับ จึ๊บ ว้าว ได้ขนนะครับ เราแลกมาเลย10ใบ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ ลักษณาครับ เวล91เล่นเป็นไนท์หอกนะครับ ขอบคุณที่ชมครับ